Fashion Scene เรามาเกาะติดกระแสกับซีรีส์ที่ดังที่สุดแห่งยุค กับซีรีส์ตุ๊ดซี่ไดอารี่กับคู่จิ้นคู่ใหม่ชายแท้ที่มารับบทเป็นตุ๊ดเกย์ได้อย่างน่ารัก และสมจริงจนเราเนี่ยแอบเชื่อสนิทใจเลยนะเนี่ย ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นคู่รักคู่จิ้นกันจริงๆหรือเปล่า โดยคอนเซปต์ในการถ่ายทำครั้งนี้มีความหลากหลายในสไตล์ของเสื้อผ้า เพราะทั้งเพชรและเจเจ ยังไม่เคยขึ้นปกนิตยสารไหนมาก่อนเลยค่ะ ทางสไตลิสต์จึงต้องการให้นายแบบทั้งคู่เนี่ยได้ลองแต่งในสไตล์ที่หลากหลาย ทั้งสไตล์แบบ preppy นักเรียนนอก street style และสไตล์แอฟริกันที่มีสีสันสดใส โดย Mood and Tone จะเน้นความสนุกสนานและสดใส ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ กับแฟชั่นเซ็ตแบบเต็มอิ่มได้ทางนิตยสาร sudsapda ฉบับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
สวัสดีครับผมเพชรเผ่าเพชรเจริญสุขครับสวัสดีสาวๆทุกคนครับ
You'll be my astronaut, I'll be your outer space. This ain't a game I play to choke
สำหรับบรรยากาศในการถ่ายทำของวันนี้นะครับก็ชิลๆครับสนุกสนานครับเป็นการถ่ายแฟชั่นคู่กับเจเจนะครับผมก็เป็นคู่จิ้นกันอยู่ในตอนนี้อะไรอย่างนี้ก็ สนุกสนานครับเฮฮาเหมือนเดิมครับทำงานกับน้องสบายใจ happy ครับ
They want, they need you, oh, they gonna eat you up. My days are numbered, but so what will
ก็สำหรับแฟชั่นการแต่งตัวถ่าย ในวันนี้นะครับผมก็มีหลากหลายแนวเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ streetwear หรือว่าแบบว่า color นะครับผมคือเราไม่ได้เจาะจงไปในสไตล์ใดสไตล์สไตล์หนึ่งนะครับมีหลายๆรูปแบบหลายๆอารมณ์ครับส่วนส่วนตัวแล้วก็ชอบชุดไหนล่ะครับเหมือนมีที่ถูกใจเหมือนจะเป็นแบบชุดเหมือนเสื้อคลุมอาบน้ำครับชิลๆสบายๆใส่กางเกงขาสั้นข้างในดูแนวดีครับ โดยปกติแล้วเพชรก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัว ไม่ได้ล็อกสไตล์ตัวเองครับจะแต่งไปเรื่อยๆบางทีก็บางวันก็เป็นฮิปฮอปบางวันก็เป็น streetwear บางวันก็เป็นแบบว่าวินเทจก็มีอะไรเงี้ยครับคือแต่งตามความรู้สึกมากกว่าว่าวันนี้อยากใส่อะไรอากาศร้อนแค่ไหนเราจะไปเดินที่ไหนเราก็ดูตามความเหมาะสมด้วยวันนี้เราจะไปเดินที่ไหนอะไรเงี้ยครับ